การไม่เคยขยันขยันโต๊ะแต่สาววันๆไม่ทำอะไรเลย
เราเคยเห็นเหรอ
เออหนูจะเตาะหนูบ้างแล้วการอะไรสั่งเลยว่าหนูจะไม่ทำสักอย่างรู้ไหมหนูจะจกได้20ถุงแล้วเอามาให้พี่เพื่อดีใจรู้ไหมว่าหนูไปเล่น airdrop มาแบ็คว่าเอ้ยของ airdrop ด้วยนะ
แล้วเก่งแล้วไม่เป็นไร
คือไม่มีใครมาหาหนูดีหนูไม่ติดเป็นชั่วโมงหนูก็ต่อรองหนูต่อรองเขาจะเหลือแค่20 นาทีพี่คิดดูอะหนูอยู่คนเดียวตลอดเลยคือไปไหนก็ไปคนเดียวอะจะให้หนูงอแงไม่ได้เหรอ หนูก็หงุดหงิดเหมือนกันนะหนูอยู่คนเดียวอะหนูมาแล้วไม่มีใคร support ชีวิตหนูเลยอะมาก็มาในเมืองวันแรกอะทำอะไรก็ทำคนแรกอะอยู่ในแก๊งก็อยู่คนแรกอะเอ้ย อยู่คนหลังอะแล้วก็ไม่ดูแลอะ วออะไรก็ไม่มีสื่อสารใครก็ไม่ได้เลยเลยอะ นี่พี่ฟังหนูอยู่ไหมเนี่ย
หมดกันทรงบอสกู สู้ๆนะเว้ย พี่อยู่ข้างหนูเสมอ ไม่ร้องไม่เอาไม่ร้องเดี๋ยวไม่ร้องตามอะ
หนูนอนทิ้งหนูอยู่คนเดียวตลอดเลย
พอแล้วเดี๋ยวพี่ร้องตาม ไอ้นี่พอ
แล้วพี่ไม่รู้หรอคนจนที่เพิ่งเข้าเมืองมาใหม่อะตังค์ก็ไม่มีอะ
พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว
ของก็ไม่มีอะไรเลย
พี่ผิดไปแล้วไอเดียพี่ผิดเอง พี่ลืมนึกเลย ว่าไอเดียจะอยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้
พี่สนใจแต่คนอื่นตั้งแต่ที่จีเหล็กแล้วมัวแต่ต้อหญิงตั้งแต่ตรงนั้นแล้วอ่ะหนูไปเจอพี่หนูก็จะไปจีเหล็กทำงานช่วยพี่อ่ะ
พี่ลืมไป พี่ คือ กูโดนด่า กูโดนอีกแล้ว
พี่รู้ไหมพี่คือต้อหญิงอ่ะหนูต้องขับรถหนีพี่เลยอ่ะพี่เคยสนใจน้องบ้างไหม
เข้ากูอีกแล้ว กูผิดอีกแล้ว กูผิดทุกอย่าง กูผิดทุกอย่าง เอาเป็นว่า พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษแทนทุกคนนะ
คุยแต่กับผู้หญิง
พี่ผิดเองไอเดียจะโทษพี่พี่ไม่ว่าอะไร โอเคนะไอเดียต้องใจเย็นๆก่อนเข้าใจไหม
เข้าใจ
ฮัลโหลรหัสศูนย์
ไอ้
ช่วยบอสด้วยฮัลโหล
อยู่ไหน
ไม่ได้โดนไล่ไม่ได้โดนบัมนะ
พี่ไม่น่าไปพูดอะไรบอกเลยเอามาให้หนู
เอาจอวอพี่ไปเหรอ
เอามา
แย่งวอแล้วพี่ใช้อะไรอ่ะ
พี่ก็ใช้โทรศัพท์เหมือนที่หนูใช้ไงพี่จะได้รู้ว่ามันลำบากแค่ไหน
กูผิ
การอยู่คนเดียวอ่ะโคตรแย่เลย
ดอีกแล้ว อ๋อ พี่ลืมไปเลยอะว่าไอเดียไม่มีวอ <laughs> ก็ ไอเดียน่าจะเหงาแน่เลยเนาะ
พี่ไม่ต้องพูดเพราะว่าพี่ไม่ใส่ใจไงเพราะความไม่ใส่ใจของพี่พี่สนใจแต่คนอื่นสนใจแต่เรื่องของตัวเองไม่เคยสนใจลูกน้องทุกคนเท่าเทียมกัน
<laughs> เออ <laughs> เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ <laughs> เอาเป็นว่าพี่ผิดเองแหละเดี๋ยวไอเดียจะเอาอะไรไอเดียอยากได้อะไรลูกไอเดียบอกมาเลย
หนูอยากได้วอกับตังค่าติดคุกเมื่อกี้หนูจะหายโกรธ
อ๋อ ถ้าเท่าไหร่อ่ะ
1,200
What the fuck? มองเงินในบัญชีแล้วป่ะ ไอ้นี่ พี่ก็อยากจะให้อยู่นะแต่พี่ไม่มีเงินเหมือนกัน
มีเท่าไหร่
อย่าถามว่ามีเท่าไหร่พี่ไม่มีสักบาทเลย ไอ้นี่ อย่าชูวิธีฮาร์ดบ่อย
ชีวิตหนูจะต้องจนจนจนตั้งแต่บอลแกล้งจนคนสุดท้ายเลย
กูเหลือตังค์0 บาทกูยังไม่บ่นอะไรเลย ไม่มีตังค์ยังไม่บ่นอะไรเลยเนี่ย
การไม่เคยขยันขยันโต๊ะแต่สาววันวันไม่ทำอะไรเลย
เราเคยเห็นเหรอ
หนูจะเตาะหนูมากนะการอะไรสั่งเลยว่าหนูจะไม่ทำสักอย่างรู้ไหมหนูจะจกได้20 ถุงแล้วเอามาให้พี่เพื่อดีใจรู้ไหมว่าหนูไปเล่น airdrop มาแบ็คบ็อกเอ้ยของ airdrop ด้วยนะ
แล้วเก่งแล้วไม่เป็นไร เก่งแล้วเก่งแล้วดีแล้วทำดีแล้ว
หนูอ่ะทำให้พี่ได้ทุกอย่างเลย
พี่เชื่อเก่งแล้ว
เรื่องวอการใส่ใจหนูเวลาหนูโดนจับเคยมาช่วยเลยหนูบ้างไหม
มีอะไรตีบ้างเหรอ พี่ช่วยได้ทุกอย่างต้องการอะไรอ่ะ
ช่วยเลิกหน้าหม้อทุกที ทำการทำงานบ้าง
พี่ผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาของมา งั้นหนูจะประกาศให้ผู้หญิงทุกคนในนี้รู้ไว้ว่าพี่อ่ะ
พี่วา พี่วาช่วยน้องด้วย
มีเจ้าของแล้ว
พี่วาจ๋า น้องเองนะ
ก็หนูเจ้าชู้ทำไมอ่ะ
จะชูอะไรหนูยังไม่ทำอะไรเลยหนูเพิ่งมาหนูจะไปขายยาเนี่ย
เลิกเรียกร้องความสนใจแล้วมาหาหนูตรงนี้
อะไรวะ
คอขาดแน่
ช่วยน้องด้วยขอร้องละ
คอขาดแน่
ให้หนูขอเข้ามาหนูบวชให้เลยก็ได้ช่วยน้องก่อนตอนนี้
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
หนูยอมเลยตอนนี้
ยังอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับครับครับ
ส่งมาเลข61
ดูของอยู่แป๊บนึงเนี่ย
มัวแต่ไปตะเล็ดแต่คนอื่นก็ทำงานไม่เคยสนใจอะไรบ้างฮะ
แต่ ตอบอะไรวะเนี่ย แต่ว่ะ มันเป็นกรสแนเลย คุณแฟม น้องคุณนี่ตัวพับดีๆนี่เอง <laughs> ตัวแทนทุกคน <laughs> พี่กึ๋ยนี่น้องนะ ตีอะไรอ่ะ
ตีป๊อปคอร์น
แหมสนใจในเรื่องของนี่
ตีมาให้ใครอ่ะ
ตีไว้กินเราเหลือเท่าไหร่แล้วป๊อปคอร์น
เอ้า อะไรวะ อะไร นั่นพี่สาวพี่
ก็รู้ก็สนใจทางนี้ให้มันเสร็จสับอะไรก่อนไหมแล้วค่อยไปคุยอ่ะ
พี่ผิดอะไรวะ
ไม่อันเนี้ยคือช่วยไง
เอ้า
ไม่คือให้หนูตีก่อนแล้วพี่จะไปทำธุระอะไรก็เรื่องของพี่หนูไม่เคยว่าอะไรเลย
มัน อ๋อ อ่า แป๊บนึงนะ
หนูว่าจะไปฟาร์มหาของเข้าแก๊งหนูจะได้ปูน20 ถุงแล้วอ่ะหนูจงคนเดียวอ่ะ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจคนเรามันพลาด
โอ้ยหนูก็เร่งทำงานนะหนูอยากฟาร์มอ่ะ
คนเรามันพลาดกันได้คนเรามันพลาดกันได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูรถไม่มีหนูไปอ่อยผู้ชายยืมรถเข้ามาดิ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ผู้ชายก็ไปนอนแล้วอ่ะ ไม่มีรถขับเลยอ่ะ รถพี่ก็แรงไม่เคยทำงานขับแต่โก้โชว์สาวอย่างเดียวเลยนะ
แอร์วูด อย่างละ10 นะ อ่าจ้ะ คุณโดนดับ
รถก็แรงอ่ะขนาด
เราแป๊บนึงนะแป๊บนะเรา
หมาวิ่งแซงค่ะ
โกรธอะไรพี่ไหมเนี่ยเราเคืองพี่อะไรปะเนี่ยฮะ
ไม่เคืองเลยหนูโกรธที่ว่าทำไมตอนที่หนูโดนตำรวจจับอ่ะ
แค่แบบแค่วอลอะแค่ไม่มีวอลมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แต่มันขนาดนั้นว่าหนูไม่มีใครพึ่งมาได้อะหนูอยู่คนเดียวตลอดแต่หนูก็มาตอนแรกพี่ก็ใส่ใจหนูได้หลังๆมาพี่ก็ไม่สนใจอะไรหนูแล้วอะไม่สนใจแต่คนอื่นแล้วเรื่องของหนูแล้วหนูก็จะไปอยู่คนเดียวแล้วทีนี้พี่ก็ไม่ทำอะไรเลยหนู
เราก็อยู่กับผู้ชายไม่ใช่เหรอแล้วผู้ชายก็พึ่งพาไม่ได้หรือไงอะ แล้วเวลาไปกับผู้ชายแล้วก็ไม่พึ่งพาก็บอกเขาดิเวลาไปทีหลังก็เลือกคนดีๆหน่อยไม่ใช่แบบพึ่งพาไม่ได้
แล้วหนูเข้ามาพี่ก็อุ้มหนูแต่แล้วก็ใส่ใจหนูตอนนี้ไม่ใส่ใจหนูแล้วอะหนูอยู่ตัวคนเดียวตลอดเลยตำรวจก็ไม่สนใจเงี้ยเลยตำรวจก็ด่าหนูอย่างเดียว
พี่ยอมแล้วพี่ยอมพี่ยอม พี่ยอมแล้วพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ยอมแล้วพี่ What the fuck ยอมแล้ว
พี่ฟังหนูก่อนพี่
พี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้วพี่ตายดีกว่าพี่ยอมแล้วพี่จะกัดลิ้นตัวเองแล้วนะ พี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้วพี่ไม่เอาแล้วครับ
นาย นายนาย อ่าเขาหายใจทางไหนครับ
หายใจทางเหงือกครับผม
หนูแรปเอาขอบคุณครับบอส
เออพูดอย่างนี้ค่อยน่ารักเหมือนหมาหน่อยน่ารักเหมือนหมาหน่อย
ฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。